มาเรามาหา buff ให้กับสาวจริงๆ สาวแหละ <laughs> สาวรุ่นแต่ตัวโฟดีกว่า เพิ่งจะได้มาตะกี้เลย บอกเลยว่า จริงมันตัว support นะไม่ควรโมนา แต่ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ก็ดีเหมือนกัน โซล่าเหมียวจะได้เทเรียวอะตัวแบบเนี้ย เอส ไอ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ มันไม่ damage อะต้องอีเทเรียว แต่ด้วยทุนตอนนี้เหลือแค่นี้ อัปเดตนี้คงกดตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ตัว Battle Pass ห้าสิบไม่น่าได้กด มันหมดแล้ว โอ้ my god ยี่สิบวันสุดท้าย หรือเมื่อกี้ควรเก็บโซล่าไว้ว่ามันก็เป็นอีเทเรียล downgrade ลงมา โอ้ my god สิบวันสุดท้าย โอ้ เกลือ